มากนะครับ มีคุณพ่อ4ท่านนะครับ คุณพ่อเสนอ คุณพ่อพระเจ้าศรีคุณพ่อกบ แล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณพ่ออ้วนด้วยนะครับ มาในวันนี้ครับตื่นเต้นสุดๆเลยฮะ ก็ เดี๋ยวพ่ออ้วนก่อนมิสากดดันนิดๆนะครับ แต่พ่ออ้วนนี่เจอทุกวันครับ ผมอยู่ที่วัดเนเนี่ยพ่ออ้วนก็อยู่ที่วัดพระประสงค์ ผมก็เดินไปวัดพระประสงค์ทุกวันครับ เช้าเที่ยงเย็น เจอพ่ออ้วนทุกวันเลยครับเช้าเที่ยงเย็นเลยครับ ก็ได้รับการแบ่งปันจากคุณพ่อมาเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ แต่พี่น้องครับ ทุกครั้งที่เราฟังเทศน์เนี่ย เราอย่าคิดว่าตัวเราไม่ดี เราอย่าคิดว่าเราต้องเหมือนเด็กๆที่ถูกสอนตลอด อย่าคิดว่าตัวเองด้อยค่าหรือไม่ดีครับ เพราะบทอ่านที่2ในวันนี้นักบุญเปาโลบอกเราชัดเจนเลย อย่าคิดว่าตัวท่านไม่ดี แต่การที่ตัวนักบุญเปาโลบอกว่า ท่านเนี่ยดำเนินชีวิตดีแล้วดีอยู่แล้ว แต่ที่เราเทศสอนท่านเพราะปรารถนาให้ท่านดีมากขึ้น เท่านั้นเองนะครับ จริงๆทุกท่านเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านดำเนินชีวิตอย่างดีอยู่แล้ว แต่ในบทเทศน์ในวันนี้ปรารถนาอยากให้ทุกท่านเนี่ยดีมากขึ้น นะ ก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขกับ ในวันนี้นะครับ พระสารอาจจะดูน่ากลัวนะเป็นภาพนิมิต เกี่ยวกับ เหตุการณ์หนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นการเตือนเราว่าระวังนะ อย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท จงระวังไว้ให้ดี อย่าปล่อยใจของท่านหมกมุ่นอยู่แต่ในความสนุกสนาน นะความเมามาย หรือสิ่งกังวลต่างๆในชีวิตครับ ดังนั้น ความสนุกสนานสิ่งเมามายต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แต่ก็มีคำถาม แล้วความสุขที่แท้จริง เป็นอย่างไร ในช่วงเหตุการณ์โควิดเนี่ยครับ ก็จะมี หลายๆคน โดยเฉพาะยูทูบเบอร์นะครับ ได้ออกมาทำสื่อต่างๆมากมายนะครับ เพื่อตามจุดประสงค์ต่างๆกันครับ มีเพจหนึ่งนะ มีช่องหนึ่งครับ YouTube นะครับ ที่ใช้หัวข้อในการเสวนานะครับ ว่า ว่าง จึงสร้างสรรค์ไปหาดูได้นะครับ ก็เขาก็ได้เชิญพวกนักต่างๆมา มีนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ แล้วก็เขา นักคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนะครับ ผมไม่รู้นะครับ มาคุยกัน คุยนานเลยทีเดียวครับ ประมาณชั่วโมง 45 นาที ครับ หัวข้อที่เขาคุยกันคือถามว่า หัวข้อว่าความสุข หรือความทุกข์ มีจริงหรือไม่ ครับ แล้วความสุขความทุกข์มีจริงหรือไม่ ก็มีคนให้ทัศนะต่างๆมากมายครับ แล้วเขาก็พูดถึงทฤษฎีต่างๆ ทฤษฎีสัมพันธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่า เวลาในโลกนี้ มันไม่คงที่ ตอนนี้เรารู้สึกว่านาฬิกาหมุนเป็นคงที่เนาะ ถ้าเกิดเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับแสง หรือใกล้เคียงกับความเร็วแสง เราจะรู้สึกว่าเวลามันช้าลงจนหยุดนิ่ง นี่ครับ เขาก็พูดว่าโอ้โห ทุกคนก็ผมเห็นยอดก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ประมาณเป็นแสนนะครับที่ดูนะครับ ในวันที่ผมดูนะครับ ก็ หลังจากนั้นเขาพูดเรื่องความสุขครับ เขาบอกว่าอันนี้ครับพื้นฐานความคิดนี้เขาบอกว่า จริงๆแล้วความเย็นไม่มีจริง ความเย็น ที่เรารู้สึกเย็นเพราะว่า เราร้อนน้อย ครับ จริงหรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับบอกความเย็นไม่มีจริงหรอก ความเย็นเกิดจากเราร้อนน้อยแค่นั้นเอง ดังนั้นเขาเลยสรุปว่าจริงๆแล้วความสุขไม่มีอยู่จริง เพราะชีวิตมันมีความทุกข์ ความสุขคือการทุกข์น้อย ครับ เราเชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะครับ แต่คนดูมากมายครับ เขาบอกความสุขไม่มีอยู่จริงครับ เพราะว่าชีวิตมีแต่ความสุข เกิดมาก็เป็นทุกข์ เราเคยได้ยินนะ เกิดมาก็เป็นทุกข์แล้ว ดังนั้นความสุขก็คือทุกข์น้อยลงนั่นไง ทุกข์น้อยลงก็นั่นแหละมั้งสุขนะครับ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ มันแค่ทุกข์น้อยนะครับ แต่สำหรับศาสนาคริสต์ของเรา ผมการันตีครับ พระเยซูเจ้าเป็นองค์แห่งความสุข แล้วเราจะ เข้าใจได้ยังไง เราเชื่อว่ามีความสุขแน่นอนครับ เพราะพระเยซูเจ้าเราเป็นองค์แห่งความสุข ถ้าเราพิมพ์ใน Google นะครับ พิมพ์ว่าบุคคลที่มีความสุขมากที่สุดในโลก เราจะเจอคนคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า มัทธิว ริชาร์ด ครับ มัทธิว ริชาร์ดบอกว่า ความสุขนี่นะ เขาเป็นคนที่ บอกว่าตัวเองมีความสุขที่สุดในโลกนะครับ แล้วผมก็ลอง search จริงๆนะ มีแต่ชื่อเขาเต็มไปหมดเลยครับ เขาบอกว่า จริงๆความสุขมันมีอยู่จริงแน่นอน แต่ขออย่างเดียว นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับ ถ้าอยากมีความสุขทำเลยนะครับ ให้เลิกคิดถึง คำว่ามี มี มีในภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่าตัวฉัน ตัวฉัน ตัวฉัน ถ้าคุณเลิกคิดถึงตัวฉัน คุณจะมีความสุข เวลาเรารู้สึกว่าอาหารไม่เหมาะกับเรา เอาตัวเองเป็นตัวที่ตั้งใช่ไหม เราก็รู้สึกไม่มีความสุข ชุดมันแคบเกินไป ตัวเราสมบูรณ์ เราก็รู้สึกไม่มีความสุข ขับรถไปคนขับแซงเราเราก็รู้สึก ไม่มีความสุขอะไรก็ไม่มีความสุขไปหมดเพราะเราถ้าเรายึด เฉพาะตัวเราตัวฉันตัวฉันตัวฉันครับ ถ้าเรามองบนไม้กางเขนนี่แหละครับชัดเจนพระเยซูเจ้ายอมสละตัวเอง ออกจากพระองค์เองยอมตายบนไม้กางเขนนี่คือการสละตัวฉัน นะครับ ริชาร์ดเนี่ยก็บอกต่อไปว่าเมื่อเราสละตัวฉันได้แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือการ เปิดรับ แล้วมีคำคำหนึ่งครับที่เป็นเคล็ดลับความสุขเลยคำนี้ครับคำว่า thanks แปลว่าขอบคุณคำว่าขอบคุณเนี่ยเป็นเคล็ดลับความสุขของชีวิต ความสุขไม่ได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายครับมันคือการขอบคุณในทุกๆช่วงในชีวิตทุกๆกรณีในชีวิตถ้าเราย้อนกลับไปตรงนี้นะผมก็ไปศึกษามาครับว่าตกลงคำว่า thank เนี่ยมันคืออะไร ภาษาไทยขอบคุณผมแปลไม่ออกนะไม่รู้ครับแล้วแต่ท่านใดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาช่วยแปลทีนะครับ เขาบอกว่า thank เนี่ยเป็น ภาพเป็นอะไรนะพจน์ในอดีตของคำว่า think think ว่าความคิดนะครับ think thank thank นะครับ ดังนั้นคำว่า thank คือการระลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ครับย้อนกลับไป think นู่น thank เนี่ยครับมาจากภาษาอังกฤษมาจากภาษากรีกนะครับ คำว่า Eucharist Eucharistia Eucharistia เนี่ยมันแปลว่า ความสุข ที่ดีนะครับ Charis เนี่ยคือว่าความสุขนะหรือพระหฤทัยนะครับประมาณนี้ครับ eu ว่าดีนะครับ ดังนั้นมีเขาก็เลย สรุปคำว่า thank เนี่ยคือการ คิดถึงสิ่งดีๆความคิดดีๆ good memory เนี่ย เวลาที่มีคนทำอะไรให้กับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้รับสิ่งดีๆจากเขาถูกป่ะ เราได้รับสิ่งดีๆที่เราจดจำไว้อะ แล้วเราแสดงออกด้วยการ thank ด้วยการขอบคุณเนี่ยครับถ้าชีวิตของเราขอบคุณตลอดเวลาเนี่ยชีวิตเราจะมีความสุขครับ ถ้าเราไปร้านอาหารมีพนักงาน เราเขาทำงานก็ได้ตังค์มาเสิร์ฟอาหารให้เรา ผมเคยเจอคนหนึ่งครับ ผมไปกับคุณพ่อนะพ่อท่านหนึ่งนะครับตอนอยู่แสงธรรมนะครับผมก็ไปนั่งร้านอาหารธรรมดาครับคุณพ่อพาไปตอนนั้นทำงานเสร็จแล้วคุณพ่อพาไปนั่งร้านอาหารครับพนักงานก็เดินมาเสิร์ฟอาหารคุณพ่อหันไปขอบคุณเราคิดในใจว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเราทำไมต้องขอบคุณนะครับแต่พ่อก็บอกว่าการขอบคุณเล็กๆเนี่ยมันทำให้เราเคารพคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเพื่อนพี่น้องมันทำให้เขาให้พนักงานคนนั้นเกิดรอยยิ้มด้วยซ้ำไปแทนที่เราจะคิดว่าเราลูกค้าใหญ่ที่สุดลูกค้าเป็นพระเจ้านะสมัยนี้อาจจะมีนะครับเขามาเสิร์ฟเราเขาได้ตังค์ก็จบละได้คำว่าแตงเล็กๆของเราคำขอบคุณเล็กๆของเรา มันแสดงออกอะไรมากกว่านั้น ครับมีพ่อท่านหนึ่งครับที่แสงธรรมเหมือนกันชื่อคุณพ่อราเชสกี้ ท่านนี้อาวุโสมากนะครับ แล้วท่านเป็นพ่อวิญญาณของผมด้วยนะ ทุกๆครั้งเนี่ยเวลาที่มีการอบรม เรื่องของชีวิตจิตเนี่ย ผมต้องเป็นคนยกน้ำไปให้ท่านนะครับ ทุกครั้งที่ผมยกน้ำไปให้ท่านปุ๊บท่านจะหันมาแล้วขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ตลอดเวลานะครับ ทุกๆครั้งที่มี การอบรมชีวิตจิตนะ ดังนั้นครับเคล็ดลับความสุขในค่ำคืนนี้เนี่ยก็คือคำว่าขอบคุณ และเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันนี้เรามาขอบคุณพระ ที่เรา ได้อยู่ร่วมกันในวันนี้ เรามาขอบคุณบรรพบุรุษของเรา ที่ก่อร่างสร้างตนจนเรามีวันนี้ใช่หรือไม่ ดีไม่ดีผมไม่รู้นะครับ ดีไม่ดีมันก็คือการตัดสินของทุกท่าน แต่ผมว่ามันจะยังไงก็ตามเราขอบคุณ ถ้าไม่มีท่านเราไม่มีวันนี้ ครับ เรามาขอบคุณบรรพบุรุษของเรา นอกจากเราขอบคุณพระแล้วเราขอบคุณบรรพบุรุษของเรา และขอบคุณกันและกันครับ และขอให้ทุกวันของเราเนี่ยเป็นการขอบคุณ ศาสนาของเราเนี่ยเรามีจริงๆแล้วพระเยซูเจ้านะครับ เป็นชาวยิว รู้ไหมครับ ทุกเช้าเวลาที่ชาวยิวตื่นขึ้นมา ชาวยิวมีคาถาด้วยนะ จำเป็นคาถาของชาวยิวทุกเช้าเนี่ย เขาพูดเป็นภาษาอาราเมอิกนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รู้สำเนียงผมได้หรือเปล่าเนี่ยเขาจะตื่นเช้ามาเขาพูดว่าโฮดูลาโดนายคิโตฟ คีลาโฮลัมคาสโด โฮดูลาโดนายอโดนายพระเจ้านะครับ โฮดูลาโดนายขอขอบคุณพระเจ้า คีแปลว่าเพราะนะครับ ขอขอบคุณพระเจ้า โตฟแปลว่าดีนะครับ ขอขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงแสนดี คีลาโฮลัมคีโตฟ ขอโทษคีลาโฮลัมคาสโดนะครับ คีแปลว่าเพราะนะคุณหมอนะ ขอขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงแสนดี และเพราะพระองค์ทรง เมตตากรุณา ที่ผมพูดเนี่ยปรากฏในเพลงสดุดีที่136ข้อที่1เป็นสิ่งที่ชาวยิวพูดทุกเช้านะครับ ตื่นเช้ามาโฮดูลาโดนายคีโตคีลาโฮลัมคาสโด เนี่ยครับ ถ้าชีวิตของเราทุกๆวันเราขอบคุณในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ลูกขอบคุณพ่อแม่ แม่ขอบคุณลูกที่มอบความรักให้กันและกัน ผู้อาวุโส ไม่ใช่ จริงๆผู้อาวุโสขอบคุณก็ได้ เพราะว่าเด็กจริงๆแล้วการขอบคุณมันไม่ใช่ มันไม่มีชนชั้นวรรณะนะครับ คำขอบคุณมันคือ สิ่งดีๆนะครับที่มอบให้กันเนาะไม่มีอาวุโสนะครับ ดังนั้นนะ ถ้าเราอยากจะมีความสุขในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่สุสานสวดภาวนาวันนี้เราขอบคุณบรรพบุรุษของเรา ขอบคุณกันและกัน และโอกาสนี้เราขอบคุณพระ ที่เราได้มาสวดภาวนาด้วยกัน แสดงความเชื่อด้วยกัน ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรให้กับทุกๆท่านครับ พระเจ้าอวยพรครับ
เชิญยืนค่ะ
พี่น้องที่รักให้เราภาวนาต่อพระบิดาเจ้าของเรา ผู้ประทานพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรของพระองค์มาช่วยให้เรารอดพ้นจากบาปและความตายนิรันดร ขอทรง และทรงปรารถนาให้เราทุกคนได้มีสุขกับพระองค์ในสวรรค์